สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้แม่ครูมณฑามาพบกับเด็กๆเป็นครั้งแรกนะคะ เรามาเรียนภาษาอังกฤษกันนะคะสำหรับวันนี้ ซึ่งจะเป็นการสนทนา โดยการทักทายด้วยคำว่า hello hello ในภาษาอังกฤษหมายถึง สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ในภาษาไทยนะคะ ถ้าเราต้องการจะสวัสดีใคร เราก็พูดว่า hello hello H E L L O hello แปลว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เราอยากจะบอกกับเพื่อนๆ เราอยากจะแนะนำตัวเองกับเพื่อนใหม่ ว่าเราเนี่ยชื่ออะไร ลูกๆต้องพูดว่า hello สวัสดีครับ ตามด้วยคำว่า I am I am แปลว่าฉัน I am แปลว่าฉัน I am ฉัน Hello Hello I am Teacher มณฑา หมายถึงว่า สวัสดีค่ะ แม่ครูชื่อมณฑานะคะอะค่ะ สมมุติเพื่อนๆของลูกชื่อว่า Jenny Jenny J E N N Y Jenny เราจะแนะนำตัวเอง เจนนี่จะแนะนำตัวเองว่าเจนนี่ชื่อเจนนี่ เจนนี่ก็ต้องพูดว่า Hello I am Jenny โอเคนะคะ Hello I am Jenny โอเคค่ะ สมมุติ อ่า Bobby Bobby B O B B Y Bobby Bobby จะแนะนำตัวเองว่า ฉันชื่อ Bobby ก็เริ่มต้นด้วยคำว่าสวัสดี สวัสดีปั๊บบ๊อบบี้ก็จะบอกว่า hello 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 แปลว่าสวัสดี Hello I am Bobby Hello I am Bobby Hello I am Bobby โอเคนะคะ หรือเจนจิมมี่อ่ามีเพื่อนชื่อเจมมี่ เจมมี่จะแนะนำตัวเองให้เพื่อนๆรู้จัก เจมมี่ก็ต้องทักทายเพื่อนๆว่า Hello I am Jimmy Hello I am Jimmy อ่าสวัสดีค่ะ ฉันชื่อจิมมี่ หรือสวัสดีครับ ผมชื่อเจนนี่ครับ ยากไหมคะ ไม่ยากนะคะ หรือเขามีเพื่อนๆที่เขาชื่อว่า Tommy T O M M Y Tommy Tommy ก็จะแนะนำตัวเองกับเพื่อนๆว่า ว่ายังไงคะ ว่าก่อนจะแนะนำตัวเองต้องเริ่มต้นด้วย สวัสดีกันก่อน สวัสดีครับ ผมชื่อทอมมี่ ถ้าจะพูดว่าสวัสดีครับ ผมชื่อทอมมี่ครับ ภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า Hello I am Tommy โอเคนะคะ ไม่ยากนะคะ อ่า สมมติเป็นแบบนี้แล้วเด็กๆพอจะเข้าใจ ทีนี้เด็กๆจะแนะนำตัวเองว่าเด็กๆชื่ออ้าวชื่อน้องอะไรดีอ๋อแม่ครูนึกออกชื่อน้องว่าน ว่านก็จะพูดว่า Hello I am ว่าน เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยในการพูดภาษาอังกฤษ Hello I am ว่าน หรืออน้องเจเจแม่ครูเอาเอาที่แม่ครูนึกชื่อออกก่อนนะคะ น้องเจเจจะแนะนำตัวเอง น้องเจเจก็จะพูดว่า สวัสดีครับ ผมชื่อเจเจครับ ภาษาอังกฤษก็จะบอกว่า Hello I am เจ เจ โอเคนะคะ ไม่ยากนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้แม่ครูก็ขอฝากในเรื่องของการพูดทักทายและแนะนำตัวเองให้เด็กๆไปฝึกนะคะ Hello I am Jenny หรือถ้าชื่อจิมมี่ก็จะพูดว่า Hello I am Jimmy หรือถ้าชื่อว่า Jenny เราก็จะพูดว่า Hello I am Jenny โอเคนะคะอ่าสำหรับวันนี้แม่ครูก็มีเรื่องที่จะแนะนำพวกเราไว้เพียงแค่นี้เอาวันละนิดนะคะสำหรับในแบบฝึกหัดของลูกเด็กอันนี้นะคะอ่าให้เด็กๆโยงนะคะโยงชื่อกับคำทักทาย ให้ลูกๆสังเกตอ่าคนนี้อ่าคนนี้ชื่ออะไรนะคะ คนนี้ผมสีเหลืองๆแบบนี้อ่าเขาจะชื่อว่าเจนนี่อ่าเราก็จะโยงไปที่เจนนี่เจนนี่ก็จะพูดว่า Hello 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 I am Jenny นี่อยู่นี่ เจนนี่อยู่นี่นะคะ ก็จะโยงเส้นมา Hello I am Jenny ต่อไปคนที่เสื้อสีเขียวๆนี้ เขาชื่อว่า Bobby เราก็จะโยงไปที่อ่ะ Bobby ก็จะพูดว่า Hello I am Bobby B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  โอเค นี่เราก็โยงเส้นมาที่ตรงนี้เลยนะคะ I Hello I am Bobby หรือคนต่อไปคนใส่เสื้อสีม่วงเขาชื่อว่า Jimmy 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 อ่าอันไหนขึ้นต้นด้วยตัว J อ่า จิมมี่ก็จะแนะนำตัวเองว่า Hello I am Jimmy เห็นไหมคะอ่า I am Jimmy เราก็โยงเส้นไปเลยนะคะ คนสุดท้ายตัวสีแดงๆ เขาชื่อว่าทอมมี่นะคะ ทอมมี่ก็จะพูดว่า Hello I am Tommy นี่อยู่บนสุดเลย ลูกๆก็โยงเส้นไปให้ตรงกับชื่อของเพื่อนๆของลูกๆนะคะ ถ้าโยงถูกหมดทั้งสี่ข้อก็เอาไปเลยเต็มสิบคะแนนไปเลยนะคะ อ่า ทีนี้ถ้าลูกๆไม่รู้จักว่าคนไหนชื่ออะไร ลูกก็มาดูที่หน้านี้นะคะ ไอคนที่ใส่เสื้อสีแดงๆเขาจะมีชื่อของเขาอยู่แล้วก็ชื่อว่า T O M M Y Tommy คนนี้ชื่อ Jimmy คนนี้ชื่ออ่า บ๊อบบี้ และอีกคนนี้ก็คือเจนนี่ โอเคนะคะสำหรับวันนี้แม่ครูก็ฝากลูกๆไว้เพียงแค่นี้ อย่าลืมกลับไปฝึกพูดกันนะคะ Hello I am มณฑา หรือ Hello I am teacher มณฑา ลูกก็จะพูดด้วยคำว่า ทักทายด้วยคำว่า Hello I am เนย โอเคนะคะสำหรับวันนี้เราก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย